มาค่ะทุกคน ส้มตำตีนไก่
ตีนไก่เยอะมาก
เราใช้คำว่าเล็บมือนางใช่ไหม อันนี้เล็บมือนางนะทุกคนไม่มีกระดูกนะคะ ส้มตำมะละกอนะคะทุกคน
มาลงมือกินกันเลย
ข้างนอกมืดตื้อๆเลยค่ะ
ใช่ กินในห้อง
คือยังไม่6 โมงเย็นนะคะ แต่ว่ามืดแล้วไงสบายไหม
ตีนไก่จริงๆ
มีที่รองด้วยนะคะ แซ่บนัวนะคะ
หวาน
ใส่มะกอกด้วยวันนี้พิเศษมาก
หวานมะกอก
ชิมมะกอกดู
เผ็ดพอดี
เนื้อมะกอกคือเหมือนมะกอกที่แบบธรรมดาสดๆเลย ต้มเอานะคะทุกคน มะกอกแห้ง
ฝาดนิดหน่อยเนาะ
ยังได้ถึงรสชาติ อร่อย ได้รสชาติมะกอก ตีนไก่ดึงๆ
แต่รสชาติไม่จัดจ้านเท่าไหร่ครับปก
แซ่บ
มะเขือเทศกรอบมาก
โอเคสดๆ
ออร์แกนิกมากนะครับ ไม่มีสารเคมี
กินแล้วก็มีแบบสายหน้าสายตา <laughs> มันแซ่บจริงๆ
ไม่มีสารเคมี ไม่มีปุ๋ยออร์แกนิกจริงๆ
มะละกอ1 ลูก 5,000 วอนใช่ไหมพี่ที กินไก่ 25,000 ยังไม่หมดเลยทุกคน คือมันเต็มครกแล้วอ่ะ
เอาไว้ต้มซุปเปอร์นะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่6 โมงเย็นนะทุกคน มืดตื้อๆเลย คือ พอตะวันตกดินใช่ไหม ก็มืดเลยค่ะ มืดตั้งแต่บ่ายเกือบบ่าย4 โมงเนาะ4 โมง พอ5 โมง ก็มืดแล้วค่ะ ตอนแรกก็แดดๆนะ ตอนบ่าย3 โมงยังแดดเปรี้ยงเลยทุกคน พอตะวันตกดินเท่านั้นอ่ะ4 โมงครึ่งเริ่มมืดละ แซ่บ กินมะกอกแซ่บ น้ำนัวๆ มะเขือเทศ มะเขือเทศมะกอกต้องซดน้ำด้วยแซ่บมาก
มะเขือเทศนี่อร่อยมากเลยครับออร์แกนิกมาก
ขนาดลูกดิบมันเนี่ย
อืม
ถ้าไม่ปลูกเองไม่ได้กินลูกดิบนะทุกคน
แบบกรอบมากเลย
เล็บมือนางฉ่ำๆ จิ้มน้ำปลาร้า นัวๆ ผักนี่ต้องกินด้วย ล้างอย่างดีแช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำสะอาด
มะเขือ
เมื่อก่อนเราปลูกเอง
กรอบมาก มะเขือก็ ไม่มีสารเคมีกันครับออร์แกนิกมาก
ปลูกเอง ไม่ได้ใส่ ฉีดยาอะไรเลย ปลูกธรรมดาเลยทุกคน
ปุ๋ย ปุ๋ยก็ใส่นิดเดียวครับ
แต่เราเคยใส่ฮอร์โมนนมเนาะ ฮอร์โมนนมเปรี้ยว
ฮอร์โมนทำเองนะครับ
เราก็ดูสูตรในตามเพจ บ้านฟ้าตามเพจบ้านแดงเลยทุกคน
ฮอร์โมนทำเองก็มีแต่ไข่ น้ำปลาร้า
นมเปรี้ยว
น้ำซาวข้าว น้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
เอามาทางนี้ก่อน พี่ต้องซดน้ำ
ไม่อยากเอาน้ำคุกๆแบบนี้
เห็นไหมคุกๆได้ยัง
ได้แล้ว
น้ำนี้ ทำให้ดู มะเขือเทศสีเขียวนี่หวานมาก
อร่อยมาก กรอบ
ใส่มะกอกก็อร่อยแล้วนะ มะกอกนี่ทำให้น้ำส้มตำหวานขึ้นเนาะ มันดูนัวกลมกล่อมขึ้นทุกคน
มะเขือเทศออร์แกนิกอร่อยจริงครับ
ตีนไก่ ต้ม20 นาทีเป็นไง กรุบๆเนาะ
ทำไมพวกออร์แกนิกมันถึงแพงมันไม่มีสารพิษเนี่ยอร่อยมาก
อร่อย ตำอยู่ก็มืดเลยนะ ตอนแรกก็ยังไม่มืดใช่ไหม พอเริ่มทำส้มตำแล้วทุกคน มืดเข้ามืดเข้าจนต้องเปิดแฟลชแล้ว <laughs> ช่วงฤดูร้อนอ่ะ เราก็ปลูกผักกินเองก็ประหยัดมากเลยทุกคน
อย่างน้อยก็ไม่ได้ซื้อผัก
ไม่ได้ซื้อเลย มะเขือเทศก็มีกิน ตอนแรกว่ามันไม่ติดผลใช่ไหม <laughs> ติดทุกคนดกเลย
มันเป็นช่วงท้ายๆ
เป็นช่วงนี้แหละตอนนี้ก็ยังไม่สุกดี มันเขียว แต่ว่ากินอร่อยแล้ว ฉ่ำๆ แซ่บมาก
เราไม่ได้ตำมะละกอนะครับวันนี้เราตำตีนไก่นะครับ
ส้มตำตีนไก่นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็อิ่มอร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูตำตีนไก่ค่ะ หรือว่าเล็บมือนางเนาะพี่ทีเนาะไม่มีกระดูก
พิเศษคือมีมะกอกด้วยนะครับ
ใส่มะกอกด้วย ก็คือส้มตำมะละกอใส่ตีนไก่นั่นแหละนะคะ แล้วก็มีผักเคียงนะคะ เป็นผักกาดขาวนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้กินเลย
กินแค่นี้ก็
คืออิ่มมากแล้วทุกคน คือกินจะให้หมดนะคะ แต่ว่าคงกินนอกรอบนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย